ทำนายดวงชะตาปีขาล ครึ่งหลังจากนี้ปีขาลจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องงานครึ่งปีแรกที่ผ่านมาปีขาลต้องผ่านเรื่องปัญหาอุปสรรคการงาน มีเรื่องไม่ค่อยดีเกี่ยวกับงาน มีเรื่องให้กลุ้มใจ แต่หลังจากนี้ครึ่งปีหลัง ปีขาลจะเริ่มมีสิ่งที่ดีเข้ามา เริ่มมีความสำเร็จของหน้าที่การงาน จะมีผู้ใหญ่หรือมีคนคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษา หรือแนะนำไปในทางที่ดี ทิศทางของการงานจะดีขึ้น เริ่มมีความสุขกับการทำงานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเดือนสิงหานี้เป็นต้นไป ปีขาลจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด การงานเริ่มมั่นคง จนถึงสิ้นปี บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตขึ้นไปอีก หรือได้โบนัสการทำงาน หรือปิดการขายได้ชิ้นใหญ่ หรือโครงการที่วางไว้จะสำเร็จ การเงินครึ่งปีหลังจากนี้ เงินเริ่มดีขึ้น เงินเริ่มมีเก็บ เริ่มมีปลดหนี้ปลดสินได้บ้าง หายใจได้ทั่วท้องมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังไว้สูง พอคาดหวังแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่หวังจะทุกข์ใจเสียเปล่า บางครั้งการทำเฉยๆไว้แล้วจะดีเอง และครึ่งปีหลังอยากให้ระวังความใจดีที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินด้วยครับ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักในครึ่งปีหลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีปัญหาให้เรื่องกังวล เป็นคู่ชีวิตที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันไป มีความสุขในแบบคนในครอบครัวสำหรับคนโสด ผ่านเรื่องร้ายๆมาก็เยอะ หลังจากนี้จะมีการเดินทางเส้นใหม่ของชีวิตคู่ จะได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเดือน 7 เป็นต้นไป จะมีคนเข้ามาคุย หรือตัดสินใจคบหาดูกันไปครับ สุขภาพ จะปวดตามร่างกาย ปวดข้อ ตามเส้นเอ็น หรือปวดหัว เพราะการคิดมาก กลุ้มใจ หรือนำเรื่องราวต่างๆมาคิด นอกนั้นปีขาลไม่มีปัญหาสุขภาพให้กังวลใจครับ คำเตือนให้ระวังเกี่ยวกับคำพูด บางครั้งพูดอะไรไปแล้วไม่ได้คิด หรือคำพูดที่ติดขัด พูดแล้วยังไม่ได้แก้ไข การติดสินบน หรือระวังคำพูดใส่ร้ายป้ายสีเราไปในทางที่ไม่ดี หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดี เกี่ยวกับของมืดดำ มนต์ดำ ปีขาลต้องระวังคนรอบข้าง อย่าไว้ใจใครง่ายๆครับ